เามาป่วยมาเส้นนานไม่ได้เป็นทึกเสียงไม่ได้ออกข่าวธรรดาแตนพุทธบริษัททราบตามหนังสือทั้ทงนี้เพราะว่ากฎธรรมดาของร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเกิดแก่เจ็บตายอาการป่วยจริงๆบรรดาท่าน้งหลายมันป่วยมาตลอดชาติแต่วความรุนแรงของอาการป่วยเริ่มตั้งแต่ วันที่15มิถุนายน2525 25. ตั้งแต่นั้นมาการป่วยทวีขึ้นประตามลำดับและก็ถึงที่สุดการป่วยหนักปีพศออ2528ตอนกลางวันษาปรากฏว่าป่วยถึงขั้นจะต้องเกือบตายมีการเพศอยนนหนักแต่ก็ในที่สุด ร่างกายก็สามารถส่งมาได้ท่านี้ต้องอาศัยพุทธบาร,รมีคือบาร,รมีของพระเจ้าจพระปฏิเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายตลอดจนครูคบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดและพรมเทวดาท่านช่วยถ้าพูดอย่างนี้คือเป็นความฝันมากเกินไปแต่ก็เป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ทั้งที่มีอายุแก่กว่าอาตมาเสมออาตมาอ่อนกว่าขันลูกขันหลานต่างคนก็ต่างมีความป่วยไข้ไม่สบายบางท่านถึงก็คอยฟังข่าวอย่างสมัยที่กลับมาจากอเมริกาทุกคนรู้ทราบว่าป่วยหนักเขาไปป่วยที่อเมริกาไปถึงชีคกาโก้ก็ดีอยู่สองวันหลังจากนั้นก็ป่วยเฉียบพลัน กรวมความว่าการป่วยเขานั้นเข้าถึงขั้นตายกันแน่ว่าปิดทั้งหมดไม่สามารถจะใคราไข้ออกมาได้อาการหนักมากแต่ก็อาศัยพุทธบาร,รมีคือบาร,รมีพร,ระพุทธเจา้าพระปทธเจ้าพระอริยสงฆ์โทมเทวดาจอยจันทั้งหมอที่รักทําการรักษาหมอที่รักษาชื่ออะไรกไมัยทราบลืมชื่อไปแล้วเชื่อเขาจริงๆ อาตมาตั้งชื่อให้ชายสีเธอไปอเมริกาด้วยช่วยจริงๆคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวเตร่กับเขาทั้งนี้เพราะว่าการคบพระแก่ช่วยส่งเสริมพระแก่ยามมันเทาความทุกข์พระแก่เธอก็ต้องแก่ไปด้วยคําว่าแก่ในที่นี้ก็หมายความว่าเขาไม่ได้เที่ยวกันเธอไม่ได้เที่ยวมีความห่วงใยเป็นพิศเศษ แล้วก็ทั้งพระก็ดีเนนก็ดีเนรไม่มีไปพูดติดปากไปคนทั้งหลายที่ไปก็ดีต่างคนก็ต่างมีความห่วงใหญ่แต่มันก็ยังไม่ตายท่านพุทธบริษัทอยู่ชิกาโก้หลายวันอาการป่วยไม่คลายหนักจนกระทั่งไม่สามารถจะคุยกับใครได้แต่ใช้รวบรวบกำลังกายเท่าที่มีอยู่และกำลังใจ เวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททัางยจะมาเจริญกรรมฐา,านกันก็รวมกําลังกายกําลังใจอย่างหนักไปแนะนําพระกรรมฐานตามสมควรแต่ก็พูดไม่ได้มากให้ศิ้นได้นําสมาทานได้หลังจากนั้นก็คุยนิดหน่อยแล้วก็กลับมานอนกระรวงความมหาความสุขไม่ได้เอาจะคิดกาโกมาเดนเวอร์ก็ยังป่วยอยู่ มาที่บ้านเดนเวอร์เนียสัยท่านยายของบ้านผู้ใหญ่มารดาของบ้านช่วยสงเคราะห์อ,อีกแรงหนึ่งค่อยบรรเทาไปได้กลับไปถึงแคลิฟอ์เนียตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพ่อเขาหยับเดินได้บ้างการเดินก็ต้องไปที่โนนศูนย์การค้าจะไม่ได้ไปซื้อของเพราะศูนย์การค้าเย็นที่ชิคาโก้ก็หนาวเดนเวอร์ Denver ก็หนาว พอถึงแคลิฟอร์เนียแปลกุว่าร้อนต้องอาศัยศูนย์การค่าเป็นที่เดินพ่อเย็นใครเขาซื้ออะไรเป็นเรื่องของท่านแต่ก็ใจตอนนี้ก็ขอพูดหน่อยหนึ่งว่าการไปต่างประเทศเท่านี้ไม่จะรบกวนเงินสงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ในประเทศไทยช่วยสงเคราะห์กันจริงๆสองแสนเศษ และกบ,บรรดาลูกหลานะบรรดาญาจงพุทธบริษัทที่อเมริกาทั้งชิคาโกเดนเวอร์ Denver, และแอนแอแลนิโเนียทั้งหมดก็ช่วยกันมาจริงๆล้านเศษเป็นนว่าเงินงบรรดาแตนพุทธบริษัทที่ทําบุญมาส่วนอื่นไม่ได้ทบับโกนได้โอกาสช่วยซื้อตั๋วเครื่องบินให้เจรพระพระไปไหลายองค์พระพระทั้งหมดที่วัดท่าทรงมีความเหนื่อยยากมาก ให้ไปปล่อยคลายชีวิตบ้างแต่เงินของวันดาท่านพุทธบริษัทที่ถวายมาก็ซื้อเกี่ยวอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียนจากอเมริกาหมดไปจริงๆประมาณหกแสนบาทเมื่อกลับไปถึงประเทศไทยให้ช่วยการศึกษาอีกสี่แสนบาทเศษสี่แสนสามหมืนสองพันบาทแล้วก็นอกจากนั้น ก็นำมาในการก่อสร้างบ้างเสียค่ากระแสไฟฟ้าพระบ้างก็เป็นวัปิวไปก็หมดกันไปเป็นวนเงินบรรดายาโยมพุทธรทิัททังหลายทั้งในประเทศก็ดีนอกประเทศก็ดีมีประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์บ้างและก็ทําเป็นการสงเคาะประสงค์ในพุทธศาสนาบ้างช่วยส,งส่งเสริมพุทธศาสนาในการก่อสร้างและธรรมะบ้าง ขอ,อาตมาก,ก็ขออนุมโมทนาจบบรรดาแานพุทธบริษัทที่นี้ได้มีการส่งข้อค่าวนี้ขอความดีของบรรดาแตนพุทธบริษัททั้งหมดจงโดนบรรดาในท่านทั้งหลายมีแต่วความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิธพร์ชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขภาพลระและปฏิภาณทุกท่านาัถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้งชุความปัรถนา ความจริงการพูดคราวนี้ไม่ได้มีความประสงค์จะพูดเรื่องการไปอเมริกาไปเที่ยวที่ไหนบ้างสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็คือที่นอนและลูกหลานก็ดีแสนดีจริงๆในประเทศอเมริกาทุกคนแสนจะดีหมดในประเทศไทยทุกคนก็แสนจะดีหมดแต่ปรากฏว่าเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยบรรดาลูกหลานและพุตธบริษัทญาจนทั้งหลาย ที่มีความห่วงใยต่างคนก็ต่างมาถึงถามเรงความทุกข์ไม่แก่การป่วยไข้ไม่สบายทุกตาส่วนใหญ่ก็เลยทั้งจะเป็นเกือบทุกคนและคนที่รู้จักจริงๆอรตมาคิดว่าทุกคนต่างคนต่างนําจะตุปัจจัยมาถวายเพื่อช่วยในการรักษาโรคมีหลายคนที่เข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยไข้ไม่สบายเป็นยังไงบ้าง ก็ตอบว่ามันก็แย่มากเป็นธรรมดาของร่างกายที่กลับก็ไปซอยสายลมในกำลังเพียบจัดวันศุกร์ที่เข้าไปวันนั้นหนักมากอาการอักเสบของลำไส้หนักเป็นพิเศษก็ได้หมอห้าคนคือหมอจรูนหมอมนตรีหมอชนะหมอวัฒนะแล้วก็หมอชัยศรีชื่อจริงๆนึกไม่ออก นึกเอาแต่ชื่อที่แต่งแต่งตั้งให้เรียกเคยอย่างนั้นมันมัสบายดีรู้สึกว่าชื่อจริงๆมันเพราะมากเกินไปเรียกไว้ถนัดตั้งห้าคนมาคอยให้ยารักษาโรคแต่ก็เป็นการโชคดีจริงๆวันนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่าไม่รอดพอไปถึงดอนเมืองก็อาการเครียดจัด ออกจากดอนเมืองชั้นข้าวเสร็จไปพักที่บ้านท่านพลอากาศทวถรอนโรจนวิพัคพอออกมาแล้วก็อาการหนักมากนึกในใจว่าวันนี้ไม่วัดเทพก็วัดธาตุทองอาจจะไปจำบรรษาตลอดการที่นั่นก็ได้แต่อาการหนักมากเพียงใดก็ตามทีจิตใจยังสบายรู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ก็ใจก็นึกถึงพระไม้าการป่วยมากเพียงใดก็ตามจิตก็นึกถึงพระมากเพียงนั้นเพราะพระจมนึกถึงพระาการนึกถึงพระเป็นความดีส่วนหนึ่งที่ว่าส่วนหนึ่งในความดีถ้าพระตรงถี้เป็นความดีสูงสุดแต่ว่าชาวโลกอาจจะคิดไม่ถึงหรือไ,ไ,ไม่ได้คิดถึงก็ได้เป็นของธรรมดานึกถึงพระว่าวันนี้ถ้าจะตายก็เชิญตาย ขอไปตามวิถีทางที่เราตั้งใจไว้เรื่องอดีนึกถึงภาพพระจิตใจก็ตะวัดถึงพระมีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ตายแด้ความรู้สึกบอกต่อไปว่ายาที่หมอตัดสินใจถวายถูกต้องกับโรคให้การจะหายเร็วความจริงก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงซอยสายลมท่านบ้านบ้านท่านบรากาศโทเสริมสุขสวัสดิ ก็ปรากฏว่าพบหมอหมอจัดยาไปเรียบร้อยแล้วฉันยานเข้าไปแล้วก็หมอก็ให้น้ำเกลือฉีดยานอนหลับไม่มีการพักผ่อนเมื่อตื่นจากหลับน้ำเกลือหมดแล้วไม่หมดก็ไม่ทราบหมอก็ยังนั่งเฝ้านอนเฝ้าสงสารหมอต้องทิ้งการงานทิ้งความสุขจากบ้านารักษาโรคก็ไม่ได้เงินเงินก็เสียเสียจากการซื้อยา สีเวลามารักษาเสียค่ารถและนอกจากนั้นรักษาเสร็จก็เสียก่าตังค์ให้พระผู้ป่วยความดีของท่านหลายพวกนี้หรือไม่ได้พอถึงสี่โมงเย็นอาการก็คลายตัวพอถึงหกโมงเย็นากลายอาการคลายตัวมากหลังจากนั้นก็ลงไปคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทได้ก็ลงความรอดชีวิตไปคราวหนึ่ง ก็มีบรรดาลูกหลานละญาติโยมทั้งหลายถามเรื่องความสุขทุกข์ที่ท่านมีความรู้ว่ามีป่วยแต่บางท่านที่ไม่ทราบก็มีมากการ,รแสดงออกไม่ได้แสดงถึงว่าทุกข์เวทนาเครียดกยารจะคุยกับบรรดาแทนพุทธวิษัตถรร์รวมกําลังใจยอย่างหนักสู้แค่หมดลมถ้าธรรมะถ้าอย่างอื่นไม่เอาดยแน่ก็คนจะตายแล้ว ในที่สุดก็จะรอชีวิตมาได้มีท่านหนึ่งเข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยมากไหมทีนี้ท่านหนึ่งเข้ามาพาคุณแม่มาด้วยความจริงท่านคณะนี้ท่านช่วยมานานกําลังทรัพย์ก็ช่วยมากแต่ว่าทุกคราวที่ช่วยเหลือไม่เคยบอกชื่อมาคราวนี้ท่านช่วยบอกชื่อเขียนที่มาให้สองท่าน แล้วท่านหนึ่งพามันดามาได้จําได้ว่าโอ้คนนี้คือบุตรของคนนี้นั่นเองแต่ว่าเจ้าของสงวนชื่อก็คงขอสงวนตามความดีของท่านที่เกื้อกูลตลอดมาลืมไม่ได้ยิงตั้งสถานที่สําคัญไว้นหนึ่งห้องกรรมฐา,านและพระพุทธรูปสาระนิสงใส่ชื่อสอนจ้สองเจ้าของท่านไว หากว่าท่านทราบชื่อของท่านลูกข่าวนี้ก็ขออภัยด้วยที่ไม่มีโอกาสจะได้บอกเล่าเก้าสิบแร่อของนิญาตไท้ทราบเข้าใจว่าของนิยาตจะของคงไม่นิยาาเพราะปกติมานานได้ความดีของท่านเขกนากท่านทั้งหมดอดที่จะทําไม่ได้ต้องทาเพราะความดีต้องรับด้วยความดีความดีต้องสนองด้วยความดีเวลานี้ก็ดึกมากบรรดาท่านพุทบริษัท มันกำลังป่วยแต่อาการคลายตัวขึ้นมาสามวันคลายขึ้นมาแล้วนะสามวันอาการพอดีบ้างมีกำลังพอใช้ได้บ้างซ้อมเดินมาสองวันพอเดินได้เวลานี้ยังลงแต่ตรงชั้นล่างกุฏิไม่ไหวรอบๆกุฏิข้างบอ่อและในสวนท้องหลังที่เคยเดินกลางวันตอนเย็นก็ไม่สามารถจะไปได้ แต่เวลานี้ตีสตองบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายเป็นวันที่สิบห้ามิถุนาย,ยนสองพันห้าร้อยสามสิบลืมบอกไปตื่นขึ้นมาในกับรรดาไปจะคุยกับรบรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีคนจะเป็นชั้นพี่ชั้นแม่ชั้นนาชั้นอาชั้นหลายก็ตามชั้นลูกก็ตามก็ถือว่าเป็นผู้มีคนเพราะชีวิตอาตมารทรงได้เพราะท่านทั้งหลายเพราะว่าท่านทั้งหลายไม่สงเคราะห์อาตมาตกา็หมดโอกาสจะมาพูดอย่างนี้ได้ ก็จะเล่าเรื่องสู่กันฟังการป่วยพ้นไปมาเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้เมื่อวันที่สิบและวันที่เก้าวันที่เก้ามิถุนายนอาการปล่วยพิเศษคือก่อนหน้านั้นสามวันนอนูเห็นเลขเก้าขึ้นชัดมากตัวใหญ่และก็มีวงกลมภายในมีสีแดงก็คิดในใจว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งการป่วย ถ้าจะป่วยอยู่แล้วถ้าจะมากขึ้นต้องดสูสีมากจะน้อยต้องดสูสีถ้าสีแดงจัดก็ป่วยมากสีแดงน้อยก็ป่วยน้อยถนะ้าสีแดงจัดถ้ามีเลขเก้าอยู่ภายในก็คิดว่าวันที่เก้าเราต้องป่วยแน่เขาบอกวันที่เสร็จก็เป็นความจริงตามนั้นพอถ,ถึงวันที่เก้าอาการก็เครียดหนักพอถ,ถึงวันที่สิบเวลาสามโมงเช้าเก้าอัิกา ว่าทั้งสองอย่างบางคนเรี่กสามโมงเชา้าบางคนบางคนบางคนเรี่ยเก้านาฬิกาก็เกิดปัสสาวะไม่ออกความจริงไม่มีทีท่ามาก่อนอาการตายเริ่มปรากฏอยู่ๆก็ปัสสาวะไม่ออกเฉยๆเมื่อปีสองแปดมันเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งก็ไอ้พรนุชคืนคงดีโทรศัพท์บอกหมอจรุนเพราะคนหมอทั้งห้าคนห่วงใหญ่มาก รักษาทั้งที่กรุงเทพติดตามไปทั้งที่วัดยอมอดหลับอดนอนเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงานไม่เป็นไรและนอกจากนั้นยังเตรียมห้องไว้ถ้าหลวงพ่อป่วยหนักอะไรจะเข้าห้องได้ทันทีความดีของหมอทุกคนและทุกท่านดีห่วใหญ่ลืมไม่ได้เป็นความดีสูงสุดขั้นยอดชีวิตก็มานั่งคิดว่าพอถึงวันที่เก้าป่วยหนักวันที่สิบปัสสาวะไม่ออก ก็คิดว่าการอย่างนี้ต้องผ่าก็นึกในใจว่าจะผ่ามันทําไมการผ่าตัดก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็ไม่หายเจ็บแล้วก็ตายเจ็บครั้งนี้รักษาหายต่อไปก็เจ็บใหม่อาจต้องถูกผ่าอีกผ่าซับผ่าซ้อนรักษาซับรักษา,ซ,าซ้อนแบบนี้ไม่ควรจะมีต่อไปการเกิดมีชีวิตมาอย่างนี้ก็พอแล้วอายุเจ็ดสิบปีเศษที่พอนานพอ แล้วก็ไม่พอจริงๆมันเบื่อเลยเกินเบื่อมานานแล้ว <c oughs> ก็การงานก็ทําหนักการก็เครียดหนักป่วยก็ป่วยหนักขึ้นทุกวันตัดสินใจว่าการป่วยคราวนี้ก็ขอให้เป็นการป่วยครั้งสุดท้ายทุกกรรมเวนนานใดๆจะมีก็ให้มันมีตามใจมัน <c oughs> เราจะตายเร็วเราจะตายช้ามันก็ตายเหมือนกันก็ไม่ควรจะมาประวิงเวลา ก็ตายซ่้อเวลานี้ก็หมดเรื่องความจริงเรื่องนี้ตัดสินใจมาจากอเมริกาแล้วว่าควรจะตายแล้วก็ในระยะจากอเมริกาจะถึงวันที่20มิถุนายนตัดสินใจมาสามครั้งมันเครียดจริงๆเหลือทนต้องใช้กาลังใจหนักมากเป็นพิเศษแต่บรรดา่ทนพุทธบริษัทก็น่าสัจจัตัดสินใจแน่นอนใช้ใจดูกาย ว่าส่วนใดบ้างของร่างกายที่คมกระติดตัวตัวแล้วมันไม่ติดกันแน่มันช่วยกันไม่ได้จริงๆประสาทเสียหมดประสาททุกอย่างตายด้านก็คิดว่าคราวนี้คนจะตายถ้าถามว่าใครตายก็ปล่อยให้ร่างกายมันตายจิตใจมันตายไม่ได้แน่หาที่ไปเมื่อพร้อมแล้วจิตก็เป็นสุข พอถึงเวลาเป็นสุขบรรดาเต็มพุทธบริษัทรากลพระปรากฏองค์พระท่านมาท่านก็บอกว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ดีจริงต่อก็ไม่ติดแต่ว่าชีวิตยังไม่ควรจะดับก็กราบยนถามท่านว่าถ้าชีวิตไม่ดับอะไรจะทรงอยู่นีนเมื่อราาประสาทมันใช้งานไม่ได้ท่านบอกควรจะอยู่ถามท่านว่าจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อเวลานี้กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับปัสสาวะก็ไม่ออกมันก็ควรจะตายวันนี้การอยู่ไปไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าผ่าไม่ผ่าแน่จะปล่อยมันทรงทุกเวทนาแบบน,นี้นนที่สุดมันก็ต้องตายเองพระเต็งก็บอกว่ารอก่อนชีวิตเป็นของมีค่าก็นึกในใจให้ชีวิตระยม,มาเนี่ยมันมีค่าตรงไหน มันเลวแสนเลวไม่ได้ความทุกขเวทนาแล้วก็อดก็ทนมาตั้งแต่การทับวงต่อไปนี้ไม่ขออดไม่ขอทนอะไรก็ตามที่จะช่วยใครต้องช่วยด้การคล่องตัวถ้าการคล่องตัวไม่มีก็ไม่ช่วยใครเพราะช่วยท่านแล้วเราก็ไม่หมดทุกเราไม่ช่วยท่านเราทุกน้อยเราช่วยท่านเราทุกมากเรื่องบุญในกุศลก็พอพอสมควรแก่ชีวิต ที่เลวสามแบบนี้ร่างกายเต็มไปความสุขปรกสกโรกเต็มไปได้วยความเร็วต้องการอะไรมันอีกนอนนึกว่าอะไรบ้างที่ยังบกพร่องในการบนกนุศลคิดแล้วก็มองเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยเราทำพร้อมทุกอย่างสิ่งใดที่พอถ้าบาังเอิญจะไปเกิดใหม่เป็นคนเิียงนั้นก็พอเพียบพร้อมแล้ว และก็พร้อมมาแล้วก็สิ่งใดที่เกิด็นเทวดาก็ตามเป็นพรงก็ตามก็พร้อมแล้วสิ่งใดที่จะไม่กลับมาเกิดสิ่งนั้นก็พร้อมแล้วทุกอย่างเมื่อพร้อมก็ไม่จําเป็นต้องบรรทุกใหม่ต่อไปตัดสิ้นใจว่าควรจะไปกันแน่พระเตยบอกว่ายังไม่ควรก็บอกว่าถ้าก็กลับเรียนที้ว่าไม่ควรก็ต้องควรก็คราวนี้มายอมผ่า ถึงยังไงก็ไม่ยอมผ่าโรงพยาบาลก็ไม่ยอมเข้าเพราะการเข้าโรงพยาบาลความเป็นใหญ่อยู่ที่หมอความเป็นใหญ่ไม่อยู่ที่คนไข้เมื่อหมอจะทําอะไรก็ต้องตามใจหมอในเมื่อหมอทำไม่ยังไงก็ตามมันก็ต้องตายวันนี้ไม่ตายวันหน้าก็ตายปีนี้ไม่ตายปีต่อไปก็ตายมันต้องตายกันแน่ในเมื่อจะตายก็ค่อยตายระยะใก,กล้ๆไม่ทรมานมากท่านก็นิง ในที่สุดเต้อบอกว่าไม่ต้องผ่าจะอ,อยู่ได้ไหมก็กลาบเียนว่าถ้าร่างกายมันอยู่ด้ดีก็อยู่ร่างกายอยู่ไม่ดีก็ไม่ขออยู่เพราะอยู่ไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ท่านก็เลยบอกว่าเอาละต่อไปฉันจะช่วยให้ค่อยๆดีขึ้นจะใจเร็วนักนะเต่ก็บอกว่าการคราวนี้ไม่ต้องผ่า พระโรคคราวนี้ไม่จะเป็นพระลูกหมากอักเสบลูกหมากโตความจริงและอุจาระมันแข็งจัดในกระเพาะอุจาระแล้วก็มันเบียดท่อปัสสาวะทําให้ปัสสาวะไม่ออกเธอจงดูว่าเป็นความจริงตามนั้นไหมท่านก็ชี้ให้ดูเมื่อดูแล้วก็ทราบตามความเป็นจริงท่านก็บอกว่าการล้างท้องหมอย่อมไม่พอใจ แต่ถึงอะไรก็ดีเธอต้องล้างทองถ้าไม่ล้องไม่ล้างทุกเวทนาจะหนักกว่านี้แล้วก็ยังไม่ตายท่านตัดท่านพูดแล้วก็นึกหนักใจว่าทลา,างทองมาเอ่นมันไม่หายจะว่ายังไงท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันตอนบ่ายสองโมงไปรับแขกตามปกติได้ค <c oughs> วามจริงการรับแขกก็งำงัมเต็มที พูดกับแขกก็ไม่ไหวนั่งเป็นทุกาตาเป็นสังขารุกติไปเรื่อยๆไปถึงเวลาก็กลับกลับมาก็จัดการให้เจ้าหน้าที่ทาการล้างท้องก็เป็นเรื่องน่าเสียจายพอล้างท้องเสร็จปัสสาวะก็พุ่งโชนทันทีท้องโล่งหมดทุกไปตัวมาล่างกายก็เพลียนิดหน่อยแต่ความจริงการล้างท้องว่าเพลียมากอาตมาไม่เคยเพลียมากเลย ที่ไม่รู้สึกเพียพระประสาท,ทั้งร่างกายมันตายถ้าพูดอย่างนี้ท่านทังหลายที่ไม่ป่วยเองไม่ทราบหมอถ้าพูดตำลักวิชาก็ไม่ทราบแล้วร่างกายตายจะทรงยิ่งได้ยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของพระถ้าพระจะเพื่นทราบตามความเป็นจริงแล้วก็พอดีหมอที่โรงพยาบาลแม่เด็กชื่อว่าอะไรเขาเขียนตำรามาให้ขออ่านดู ชื่อว่าคุณหมอวัหิใจในแบบในแพทย์วุติใจองสันอะไรเนาะองสันกรท่อนอาไารทราบเขาเขียนมานะก็อ่านไปก็ออกนะักเขาเรียกว่าหมอวุฒิใจวงสันก่อนเธอนัดว่าจะมาประมาณใกล้ๆสี่โมงเย็นที่พักนาฬิกาจะจัดมาสนปัสสาวะออกก่อนที่หน้าคุณหมอจะมาประมาณนัก สามโมงครึ่งหรือสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีประมาณนี้ก็ลงไปพักคอยหมอนอนอยู่บนเตียงมันเพลียนหน่อยก็หลับตาหลับตายก็ภาวนาตามปกติเรื่องตามเรื่องราวของพระจิตก็คิดว่าเองจะตายก็เชิญตายเองไม่ตายแล้วก็อยากให้เธอตายแต่ไม่ตั้งใจจะฆ่าเราอยากจะไปบ้านของเราบ้านอยู่ไหนเป็นเรื่องที่เราจะเป็งรู้ ในฐานะที่เป็นสาวก,กองค์สมเด็จพระบรมครูถือว่าเรื่องตายเป็นคองมธรรมดาเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็กเมื่อเกิดมากินมากตายน้อยนั่นคือกินไหลไม่รู้นับอิ่มไม่ท้วนแต่ตายครั้งเดียวตายครั้งเดียวก็ถึงที่สุดกันก็นึกในใจว่าเออเมันจะตายก็เชิญตายก่อนจะตายก็ยึดพระเป็น,นท,ที่พึ่งก็ภาวนาทำปิติสบายบรรดาเดนพุทธบริษัทไหล พอจับลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงแค่มาถึงสองรอบจิตก็เลิมจิตก็เลิมหมดความรู้สึกภายนอกก็ปรากฏว่าฝันนอนฝันฝันกลางวันสุนัขนอนล้อมรอบและก็ฝันถ้าความจริงเรื่องสุนัขที่บรรดาเต็นพุทธบริษัทอาตมาขอพูดสักนิดหนึ่งเพราะว่าไปป่วยที่อเมริกาอาการมันเหมือนกับสุนัขป่วย ทำใหสุนัขป่วยหมายความว่าอาตมาเนี่ยมีสุนัขอยู่มากความจริงมันสองตัวพ่อแม่แต่ว่าในสุดมันก็กลายเป็นหลายสิบตัวแค่สองตัวพ่อกับแม่เท่านั้นทั้งลูกทั้งหลานมากมายเจ้าสุนัขนี่ก็เหมือนลูกถ้ามันออกใหม่ๆใ,ให้เจ้าแม่ก็ต้องพามาเวลาเอาใหม่ลูกยังเดินไม่ค่อยได้เวลากลับระจากรับแขกเจ้าแม่ก็ไปคอยดักหน้าประตู พอเข้าประตูบริเวณกขาเตียงก็เดินนําหน้าพาไปหาลกูกไอ้เจ้าลูกก็มานอนบนตักตัวเล็กๆตักก็น,นอนหลายตัวถ้าไหลแม่แต่ละแม่ก็มาคอยเอาจากแม่นี้แม่นั้นก็พาไปห้องของตัวมันเป็นอย่างนี้สุนัขใครลูกก็มีความรักในมันมันมีความซื่อสัตย์สุจริตดีแต่เจ้าสุนัขว่าพวกนี้มันตายไปหลายตัวอาการที่เป็นก็คือว่าวิ่งเล่นอยู่ดีๆมีแรงมาก พอาการค่ายจับปั๊บมันจะหมดแรงทันทีแล้วก็ลุกไม่ขึ้นท้องเอือถ่ายไม่ออกในที่สุดก็ตายรักษา,าไม่หายก็ดีหมอจะรุนหมอมนตรีหมอชนะอะไรก็าตามแล้วก็มีท่านสตัตวแพทย์ท่านหนึ่งจากกรุงเทพไม่รู้ชื่อตอนแจ้ชีวิตหมาไว้มากหลายตัวกำลังจะแย่ท่านหมอพวกนี้ไปถึงให้การนักเยียวยารักษาหายความดีของท่านลืมไม่ได้เป็นความดีสูงสุด อะไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไม่จะพูดหน่อยหนึ่งก็หมดเวลาไปสามสิบนาทีตอนนี้ไปก็ขอหยุดเพ่นีิดหนึ่งขอต่อมาหน้าใหม่ของเทพไอักนิดน,นะเพราะว่าแหมก็จะเข้าวเวลได้กับนานได้เกินขอหยุดตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขยับใหม่ขยับใหม่